ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเนาะครับเนาะ ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ วันนี้ก็ อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะ พามาชม ทุ่งนา หลังจากที่ หมดฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวเนาะครับเนาะ หมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก็จะมี แต่ตอซัง เนาะ ส่วน เจ้านี้ เขาก็ ตัดตอซังเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัดตอซังพร้อมที่จะ พลิกผืนนา กลายเป็นสวนเนาะ สวนหอม สวนกระเทียมสวนผัก เนาะครับเนาะ ไปเห็นเจ้าหนึ่ง อีกเจ้านี้ ยังบ่ได้ตัด ตอซังเข้า ยังไม่ได้ตัดตอซังเลย แต่ ฟางข้าวเก็บ ออกไปหมดแล้ว เอาไป ทับไว้ตรง ข้าง ถนนเนาะข้างถนนที่เข้ามา ส่วนทางนี้ก็จะมี อาจจะใช้รถเนาะ รถอัดฟาง น่าจะใช้รถอัดฟาง ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หรืออาจจะใช้แรงงานคน มา เก็บกวาด ให้มันสะอาดเนาะ จัดการเอาตอซังนี้ เก็บไว้ ตอซังก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ ตอซังก็มีประโยชน์ไว้ใช้ อ่าคลุม พื้นที่ที่จะปลูก พืชผักนะครับเนาะ คลุมแปลงผัก ใช้รถเกี่ยวแบบเดินตาม ตอซังมันก็จะสั้นๆ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับเนาะ บ่เหมือนใช้รถ เกี่ยวนวด อันนั้นจะต่อยาว ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับเนาะ ส่วนนี้จะเป็น รถเกี่ยวแบบเดินตาม ที่ เคยถ่ายไปในคลิป ที่แล้วนะครับเนาะคลิปก่อนหน้านี้ ต่อไปเพื่อนก็จะใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัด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  แล้วก็จะ เก็บกวาดตอซัง อีกรอบหนึ่ง หรือ ถ้าบ่เอาเพิ่นก็จะเผาทิ้งเนาะ เผาทิ้งแล้วก็ขึ้นแปลง ชักร่องขึ้นเป็นแปลงแปลง แบบตรงนั้นเนาะ นี่ตรงนี้เพิ่น ชักร่องเรียบร้อย เกลี่ยดิน บนหลังแปลงเสร็จเรียบร้อย ทำความสะอาด หัวร่องเรียบร้อยเนาะ หัวร่องนี้ก็ จัดการ ให้มันเรียบร้อย นี่พร้อมที่จะ เอา มูลสัตว์ หรือว่าปุ๋ยคอก ปุ๋ย อ่าอินทรีย์เนาะ เอามา คลุกเคล้ากับดิน แล้วก็จะปลูก พืช พวก ทางบ้านเรียกว่าพืชหลังเข้าเนาะครับเนาะ พืชหลังเข้าก็ยังจะมีเช่น หอมขาวหอมแดง กะหล่ำผักคะน้าหรือว่า พืชผักต่างๆเนาะผักชี ต้นหอม พวกนี้เนาะครับเนาะ นี่รถบรรทุกฟาง รถบรรทุกฟางก็มาแล้วเนาะ รถหนึ่งก็ประมาณ สมัยนี้น่าจะสักห้าหกพัน ต่อลำรถหนึ่งเนาะ เราจะไปดูเจ้าปุ้นเนาะที่เขียวๆปุ้นเนาะ ส่วนเจ้านี้ จะไม่มีการเอา ต่อสร้างออก เนาะ เพราะว่า เพิ่นใส่ ขี้ไก่ไว้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่ขี้ไก่ไปแล้วเพิ่นก็จะใช้รถ รถพรวนรถพรวนรถ ปั่นโรตารี่ ก็ เจ้านี้ เข้าใจว่าน่าจะปลูกมันฝรั่งเนาะครับเนาะ ควร ยำทั้ง ต่อสร้างเข้า เอา ดินมันจะได้ร่วนซุยโปร่งเนาะครับเนาะ พรวนเสร็จเรียบร้อยก็จะชักร่องเลย แล้วก็ จะเอาหัวพันธุ์มันฝรั่งมาปลูกเลยเนาะครับเนาะ นี่ บอกมีการใช้ ฟางเข้าแล้วก็ ต่อซัง ต่อซังนี่ก็จะพรวน พรวนมักให้มัน เป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ พูนเจ้าของเพิ่นกำลัง อ่าเอา ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้ไก่ มาใส่เนาะ นี่ เขาก็จะหั่นขี้ไก่ลงเป็นกองเป็นกองแบบนี้ เสร็จแล้วเพิ่นก็จะพรวน ปั่นด้วยกัน ปั่นให้มันเข้ากันกับดินเนาะ เรามาชมทางด้านนี้นะครับเนาะ นี่จะเป็น กระเทียม ที่ เกษตรกรเพิ่น ปลูกเอาไว้ คลุมด้วยฟางเนาะครับเนาะ คลุมด้วยฟาง กระเทียมนี่ก็ เริ่มออกแล้ว นะ ตอนนี้ก็ น่าจะ พร้อมที่จะใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ อาจจะใส่ปุ๋ยสักวันละกะ ส่วนทางโน้น ยังไม่ได้ปลูกเนาะ ก็มีปลูกนี่อยู่น้อยหนึ่งประมาณสัก สองงานถึงบ่ถึงบ่ฮู้เนอะ น่าจะบ่ถึงก็บ่ฮู้ เนาะ เริ่มออกแล้ว ได้เกือบเดือนแล้วก็เนี่ยประมาณนี้ น่าจะเกือบถึงเดือนแล้ว กำลังเพิ่ง ออก พ้นฟางขึ้นมา ถ้าเรามองต่ำๆก็จะ เห็นชัดเนาะ นี่ออกเขียวๆแล้ว พืชประเภทนี้ ก็ ต้องการน้ำบ่อย แต่ ก็ไม่ชอบน้ำแช่เนาะครับเนาะ ต้อง ใส่ไวแล้วก็ ระบายออกไวเนาะครับเนาะ นี่จะเป็นพืชหน้าหนาว ยิ่งหนาวกระเทียมยิ่งชอบเนาะครับเนาะ ถ้าอากาศอบอ้าวนี่จะบ่ค่อยชอบเท่าใด ปีใดที่หนาวจัดๆกระเทียมจะงาม หอมแดงและกระเทียมนี่จะงามเนาะครับเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็พอหอมปากหอมคอ เฒ่าซิ่งขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับเนาะ เอาไว้ปะกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เฒ่าซิ่งขอ ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย